สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะมาริวันเลืองชัยภูมินะคะ พนักงานขายและส่งเสริมการขายนะคะ บริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดค่ะ วันนี้นะคะ นิ่มจะพามาแนะนำเกษตรกรตัวอย่างนะคะ ที่สามารถจัดการแปลงพื้นที่เล็กๆนะคะ สามารถปลูกพืชได้หลายชนิดนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป้าน้อมเจตนาดีนะคะ ไม่ทราบว่าแปลงนี้นี่มีพื้นที่กี่ไร่คะป้า
แปดไร่สามงานค่ะ
แปดไร่สามงานปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูกกล้วย ปลูกฟัก ปลูกหัวข่า แล้วก็ปลูกตะไคร้ค่ะ
ค่ะ
เราปลูกพื้นที่ที่เดียวกัน แต่ได้ผลประโยชน์ถึงสามอย่างสี่อย่าง แล้วก็น่าจะมีประโยชน์แก่ครอบครัวเรา
ป้ามีวิธีการจัดการแปลงตั้งแต่ปลูกยังไงคะ
เริ่มต้นก็เราจะมีแกบพอใหญ่ขนาดนี้แล้วก็จะใส่ปุ๋ยของรุ่งอรุณ
ค่ะ
สูตรยี่สิบสิบห้า
หลังจากที่ใช้ ยี่สิบ สิบห้า ไปรอบแรกแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะป้า
ค่ะใบหนาแล้วก็เขียว
ค่ะ แล้วป้าคิดว่าปุ๋ยรอบสองเป็นตัวไหนดีคะป้า
ยี่สิบแปดยี่สิบค่ะ
ป้าคะปลูกพืชเยอะขนาดนี้นี่เก็บเกี่ยวอะไรยังไงบ้างอะคะป้า
ค่ะ ป้าปลูกกล้วยก่อน เสร็จแล้วก็เอาฟักแซมทีหลัง ฟักนี่สามเดือนได้เก็บแปดเดือนได้เก็บหัวข่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปีหนึ่งได้ตัดกล้วย
หนึ่งปี ได้ตัดกล้วย
พอตัดเสร็จแล้วอันแปลงนี่เนาะป้าก็เอารถไถ
ค่ะ
ตามร่อง ซึ่งเราจะไม่ต้องฉีดยา
พวกนี้ก็คือทำแค่ปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ แล้วกล้วยนี่จะอยู่ได้สามปี
กล้วยอยู่ได้สามปี
สามปีเพราะว่าเดี๋ยวลูกมันออก นี่พอเกินสามปีปุ๊บเราจะต้องไถใหม่ทำใหม่ละ
อ๋อโอเคหลังจากป้าเก็บเกี่ยวผลผลิตแปลงนี้เสร็จแล้วจัดการยังไงกับแปลงนี้ต่อคะ
ค่ะหนึ่งต้องตัดมันนี้ออกหมดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเอาจอบงัดทิ้งให้เหลือสองหน่อค่ะ ต้นนี้หนึ่งเครือ ต้นนี้หนึ่งเครือเสร็จแล้ว ป้าก็จะเอานี่ออก เอาฝั่งนู้นออกทีนี้ป้าจะปลูกในร่องกลางค่ะ ที่ดินนี่มันยังใหม่อยู่ เสร็จแล้วเราพักอีกปีสองปี ก็ค่อยกลับเอานี่ใหม่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณป้าน้อมมากนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้นะคะ ในการทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ การปลูกพืชหลายชนิดนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ